โยโยโย่เพื่อนๆทุกคนสวัสดีครับพบกับผมนิวอีกแล้วนะครับกับรายการ What New นะครับกับเรื่องที่เพื่อนๆและผมเนี่ยอาจจะยังไม่รู้และเดี๋ยววันนี้เราจะรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ หัวข้อในวันนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยเคยสังเกตกันหรือเปล่าครับว่าเวลาเราเข้า Website บางเว็บเนี่ยนะครับมีกล่องหน้าตาแปลกๆนะครับขึ้นมาถามว่า are you a robot นะครับหรือว่าเราเป็นหุ่นยนต์หรือเปล่าเราเป็น robot หรือเปล่า ซึ่งจะมาถามเราทำไมอะเราในฐานะที่เราเป็นคนอย่างเราอะนึกออกปะมันก็แบบเอ้ยมันไม่ใช่หรือเปล่าวะคือไงคือมันจะมีแบบ robot เข้ามาใช้งานแทนเราอะไรอย่างนี้เหรองงนะครับไม่เข้าใจ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาลองเล่าให้ฟังดูนะครับว่าที่มาที่ไปแล้วก็ประวัติของเขาเนี่ยสิ่งนี้เนี่ยมันคืออะไรแล้วก็เอาไว้ทำอะไรนะครับสิ่งนี้เนี่ยครับเรียกว่า CAPTCHA นะครับซึ่งมันย่อมาจากคำที่ยาวมากนะครับนั่นก็คือ Completely Automated Public Turing Test to Tell Computers and Humans Apart หรือว่าถ้าจะให้แปลเนี่ยก็เป็นการทำ Turing Test นะครับเพื่อที่จะแบ่งแยกระหว่างคอมพิวเตอร์และมนุษย์ได้อย่างสมบูรณ์นั่นเองอ่ะเมื่อกี้มีคำว่า Turing Test ขึ้นมาใช่ไหมครับก็หลายคนที่ติดตามซีรีส์ของผมเนี่ยก็อาจจะคุ้นๆชื่อของคุณ Turing คนนี้นะครับก็คนเดียวกันเลยครับคุณ Alan Turing เนี่ยแหละก็ต้องย้อนกลับไปในสมัยที่คุณ Turing นะครับหรือ Alan Turing เนี่ยยังมีชีวิตอยู่นะครับราวๆปีคศ 1950 เนี่ยเป็นหลังสงครามโลกครั้งที่2เนาะ Turing นะครับได้พยายามเสนอแนวคิดที่สามารถทดสอบนะครับการทำงานของคอมพิวเตอร์ว่าเจ้าตัวเครื่องจักรหรือว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยสามารถคิดได้เหมือนมนุษย์หรือเปล่า ซึ่งมีวิธีการทดลองดังนี้ครับสมมติว่าเรามีคน 4 คนแล้วก็คอมพิวเตอร์อีกหนึ่งนะครับรวมทั้งหมดเป็นเรียกว่า 5 user หรือว่า 5 person แล้วกันนะครับเสร็จแล้วนะครับทำการดึงผู้ทดลองออกมา 1 คนนะครับจากตรงนี้ที่เป็นคนผู้ทดลองเนี่ยก็จะเหลือ 3 คนใช่ไหมครับแล้วก็เหลือคอมพิวเตอร์ 1 เสร็จแล้วนะครับเราเอาทั้งหมด 4 คนตรงนี้นะครับที่มีรวมคอมพิวเตอร์ด้วยเนี่ยเอามาสนทนากับ 1 คนตรงนี้นะครับผมว่า 1 คนตรงนี้นะครับสามารถแยกแยะได้หรือเปล่านะครับว่า 1 ใน 4 คนนี้อันไหนเป็นคอมพิวเตอร์นะครับผมซึ่งวิธีคุยเนี่ยก็ไม่ใช่พูดนะครับก็อาจจะเป็นการส่งข้อความนะครับหรือว่าอาจจะเป็นเขียนก็ได้อันนี้แล้วแต่ อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าคอมพิวเตอร์เนี่ยทำงานได้อย่างดีเยี่ยมนะครับมนุษย์คนนี้นะครับที่เราแยกออกมา 1 คนเนี่ยจะต้องแยกแยะไม่ได้นะครับว่าที่เราคุยอยู่ด้วยเนี่ยคนหรือคอมหรือว่าทายผิดนั่นแหละเอาง่ายๆนะครับซึ่งต้องเข้าใจว่ายุคนั้นเนี่ยคอมสมัยนั้นนะนึกออกปะสงครามโลกที่2อ่ะมันก็อาจจะไม่ได้มีประสิทธิภาพเท่ากับสมัยนี้ ดังนั้นในยุคนั้นเนี่ยมันก็อาจจะแยกแยะง่ายนะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยก็เห็นได้นะครับว่ามีแชทบอทเนี่ยโผล่มามากมายนะพยุคแรกๆที่แบบแชทบอทเริ่มบูมจริงๆตอนผมแบบยังเด็กๆเนี่ยก็แบบซิมซิมิอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะแยกไม่ได้แล้วอาจจะนะครับบอกเลยว่า Alan Turing เนี่ยก็คือมาก่อนกาลมากๆนะครับขออนุญาตสรรเสริญนะครับ แล้วก็ขออนุญาต time skip มาไกลๆเลยนะครับ จนถึงยุคประมาณคริสตศักราช 1997 ในปีนี้นะครับหลุยส์ฟอนอันแล้วก็ Yahoo เนี่ยได้ทำการนะครับคิดค้นแล้วก็ทำการจดสิทธิบัตรสิ่งนี้หรือว่า CAPTCHA เนี่ยขึ้นมาครั้งแรก ซึ่งหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ซึ่งวัตถุประสงค์ในการทำเจ้าสิ่งนี้มานะครับในตอนแรกเนี่ยก็เพื่อป้องกันสแปมหรือว่าป้องกันการถูก brute force นะครับ brute force ก็คือแบบมีโปรแกรมเมอร์หรือว่าแฮกเกอร์เนี่ยพยายามที่จะเขียนโค้ดนะครับเพื่อที่จะลอง password ทั้งหมดนะครับทุกเคสเท่าที่มีเท่าที่เป็นไปได้ ซึ่งวัตถุประสงค์ตอนนั้นที่คิดมานะครับบอกได้เลยว่ามันเป็นแนวคิดที่ดีมากๆนะครับจนไปเข้าตาบริษัทยักษ์ใหญ่นะครับอย่าง Google เขาก็เลยทำการซื้อสิทธิบัตร CAPTCHA ตอนนี้มาเลย แล้วก็ มาอยู่กับเจ้าตัวของ Google เนี่ยอย่างที่เห็นในปัจจุบันเป็น reCAPTCHA ซึ่งตอนนี้ก็ออกมาเป็น 3 เวอร์ชันแล้วนะครับ เวอร์ชันแรกนี่ก็คือถ้าเกิดใครทันเนี่ยยินดีด้วยนะครับ คุณอายุอาจจะถึงเลข 2 แล้วนะครับ ซึ่งผมเองก็เคยทันเหมือนกันนะครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก็เป็นเวอร์ชัน2เวอร์ชัน3นะครับที่เห็นใช้กันเยอะๆ ที่เป็นติ๊กรูปถนน รูปถังดับเพลิงนะครับรูปรถบัสอะไรอย่างนี้เวอร์ชัน3เนี่ยก็อาจจะเป็นแค่ติ๊ก checkbox แล้วนะครับแต่ว่านอกจาก Google นะครับถามว่ามีบริษัทอื่น หรือว่าใครอื่นเนี่ยพยายามทำเจ้าตัว CAPTCHA อีกไหมก็มีนะครับผมอาจจะเคยเห็นกันเจ้าตัวนี้เนี่ยเรียกว่า Dice CAPTCHA นะครับวิธีดูนะครับก็ทำการบวกค่าบนแต้มของลูกเต๋าให้มันตรง แล้วก็กรอกไปเลยนะครับแต่ว่าข้อเสียของเจ้าตัว dot CAPTCHA ตัวนี้เนี่ยก็โดน brute force ได้ภายในเสี้ยววินาทีนะครับอาจจะผิดวัตถุประสงค์ไปนิดนึง แต่ว่าไม่เป็นไรครับ ถ้าอยากได้ security ที่มากกว่าเดิม ก็มี CAPTCHA เวอร์ชันที่ security มาก ๆ ด้วยครับ นี่เลยครับ ถ้าเจอแบบนี้ผมยอมไม่เข้า Website นี้ก็ได้ครับ <laughs> ไม่ไหวจริงๆนะครับ มานั่งถอดสูตรคณิตศาสตร์ขนาดนี้ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ ก็ยังมีหลากหลายรูปแบบออกมาอยู่ดีนะครับสำหรับเจ้าตัว CAPTCHA เนี่ย อย่างไอ้เจ้าตัวสูตรคณิตศาสตร์เมื่อกี้ใช่ไหมก็อาจจะไม่ดีต่อ user experience user อาจจะ drop off จาก Website ของเรา ก็เลยมีคนพยายามคิดค้นวิธีใหม่ๆนะครับ อย่างเจ้าตัวนี้ครับที่บางคนอาจจะเคยเล่นนะครับที่ให้เราสไลด์รูปเนี่ยเหมือนเจ้าตัวจิ๊กซอว์ที่มันแปะอยู่ อย่างเจ้าตัว Dotcha ตัวนี้เนี่ยเขาจะทำการ render จุดออกมาเป็นภาพให้เราเห็นเป็นคำหรือว่าเป็นตัวอักษรได้ เจ้าตัวนี้ก็เรียกว่าสวยงามดี แต่บางทีมันก็แอบอ่านไม่ออกนิดนึงนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับว่าชอบหรือเปล่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าจะเอามาทำเพื่อความปลอดภัยอย่างเดียวเนี่ยก็อาจจะเสียเปล่าเกินไป ในปัจจุบันนะครับแล้วก็อนาคตหลังจากนี้เนี่ยเจ้าตัว CAPTCHA เนี่ยก็อาจจะมีประโยชน์อย่างอื่นอีกนะครับ เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยมีการนำเจ้าตัว CAPTCHA เนี่ยมาใช้ประโยชน์ทางด้าน AI อยู่ทำ Machine Learning บางคนอาจจะเคยทำนะครับไอ้ที่เราคลิกจิ้ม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 รูปภาพเนี่ยเบื้องหลังการทำงานเนี่ยบางอันเนี่ยจะมีการนำข้อมูลที่เราช่วยกันคลิกเนี่ยนำไปทำ Machine Learning ด้วยนะครับหรือว่า CAPTCHA ตัวอื่นๆเนี่ยก็สามารถนำไปช่วยนะครับเพิ่มประสิทธิภาพให้กับเจ้าตัว AI ได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีมากเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเราจะได้พัฒนาเทคโนโลยีของโลกเราไปพร้อมๆกันนี่เป็นแนวคิดที่ดีมากเลยนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับอย่างที่บอกมีคนพยายามที่จะ brute force หรือว่า hack หรือว่าอะไรพวกนี้อยู่แล้วนะครับเจ้าตัว CAPTCHA นี่ก็เหมือนกันนะครับดังนั้นมันก็ต้องมีการพัฒนาอยู่ตลอดนะครับอย่างเจ้าตัว Google เนี่ยเห็นไหมครับว่ามันออกมา 3 เวอร์ชันแล้วในอนาคตมันก็จะออกมาอีกหลายเวอร์ชันนะครับอาจจะเป็นเวอร์ชัน4เวอร์ชัน5เวอร์ชัน6 ก็พัฒนาแล้วก็ปรับปรุงกันต่อไปนะครับเรียนรู้ feedback ก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าอนาคตของเจ้าตัว CAPTCHA เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับสุดท้ายนี้ถ้าเกิดใครอยากเอาเจ้าตัว CAPTCHA เนี่ยไปใช้ให้กับ Website ของตัวเองนะครับ Google เนี่ยก็มี service ให้นะครับเป็นเจ้าตัว reCAPTCHA นะครับก็ถ้าเกิดมีบัญชีของ Google เนาะก็สามารถเข้าไปแล้วก็ไปกดรับ key ได้เลยนะครับแต่ว่าก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายตามจำนวนที่ใช้เป็นปกตินะครับผมก็สามารถเข้าไปรับ key แล้วก็สามารถนำมา implement ใช้ได้เลยนะครับสุดยอดมากก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัว CAPTCHA ทั้งหมดเป็นประวัติศาสตร์อันยาวนานนะครับไม่ได้มาทำความรู้แบบนี้นานแล้วนะครับอาจจะคิดถึงกันนะครับผมกับความรู้แบบนี้โอเคถ้าเกิดใครชอบใจนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมเหมือนเช่นเคยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมส่วนใครที่มีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับหรือว่าอยากจะเสนอแนะหัวข้อเพิ่มเติมเนี่ยก็อย่าลืมทิ้งคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับก็จะช่วยผมได้มากๆเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมนิว BorntoDev นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ